เซนโจจิกิ อิตเตมิโย สัมผัสความยิ่งใหญ่ เส้นทางเดินเขาเซนโจจิกิ คลิปนี้เราจะไปเดินเขาปีนเขาที่เมืองโคมังาเนะ จังหวัด Nagano การเดินทางที่แสนจะง่ายต่อรถบัสและต่อรถเวย์ แต่หลังจากนั้นโคตรท้าทายมากๆ เส้นทางเดินเขาเซนโจจิกิมีทิวทัศน์ของเทือกเขาที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัด Nagano ไม่ว่าจะไปเวลาไหน ฤดูไหน ก็โคตรจะสวยเลย หุบเขาเซนโจจิกิเกิดจากธารน้ำแข็งละลายในช่วงยุคน้ำแข็ง และถือเป็นเทือกเขาเอลป์ตอนกลางที่สวยสุดแห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น สามารถขึ้นมาชมวิวแบบพาโนรามาโดยที่ยังไม่ต้องปีนเขาเลย ที่ความสูง สองพันหกร้อยสิบสอง เมตร แค่ขึ้นกระเช้าโกโดล่ามาเพียง เจ็ด นาที หรือชอบความท้าทาย สามารถปีนเขาไปที่ความสูง สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก เมตร ระยะทางไปกลับประมาณ สี่ ชั่วโมง มุมนี้ดิสวยมาก นี่นะครับกำลังใกล้จะถึงยอดแล้วนะครับบรรยากาศดีสุดเลย ชมวิวด้านบนนี้นะครับ เรียกว่าโนริโกชินะครับ เป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นวิวด้านล่างได้ด้วยすいません。ちょっと聞いてもいいですか？ここってどこにありますか？
ああ、これはね、
はい。
この宝剣岳っていうん
ไปกันครับหุบเขาเซนโจจิกิ出発
前払いではっぴゃくえんになります。
はい。
ダッシュボードに置くようにお願いしております。
あ、はい。สวัสดีบรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเดินที่เซนโจจิกินะครับ คือจะเป็นจุดเดินเขาที่แบบฮิตมากๆเลยนะครับ แล้วสวยมาก อันนี้คือออกเช้าแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เป็นเวลาตีสี่สี่สิบห้านะครับ รถบัสเที่ยวแรกก็คือตีห้าสิบห้านั่นเอง แต่ว่าคนเยอะมาก แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งที่ผมอะซื้อตั๋วออนไลน์มาแล้วไง มันก็จะง่ายหน่อยนะครับ สำหรับใครที่แบบว่ามาแล้วก็ไม่ได้ซื้อตั๋วออนไลน์มาก็สามารถไปซื้อที่เคาน์เตอร์ได้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าคนน่าจะเยอะ ผมก็เลยซื้อมาล่วงหน้าไปก่อน โอ้โหทุกคนดูดิครับ คนเยอะมาก ต่อคิวยาวเยอะมาก นี่ผมมาจอดอยู่ที่จุดจอดรถจุด parking นะครับ ค่าจอดรถแปดร้อยเยนเนาะ เราอยู่ตรงนี้เนาะ นั่งรถบัสขึ้นไปสามสิบนาทีนะครับ คนเยอะมากเคาน์เตอร์ เออ ขึ้นรถบัสอะ น่าจะต้องต่อคิวมาเป็นชุดเป็นชุดหรือเปล่า ตอนนี้ตีห้าสิบกว่าแล้วนะครับ น่าจะได้ขึ้นรถบัสน่าจะประมาณหกโมงอะเพราะคนเยอะมากเลย โอ้โหแถวยาวมาก นี่คือยังไม่สุดนะครับ ต้องวนไปอีกรอบนึงอยู่ เราได้ไปแล้วนะครับ ผมรอมาตั้งแต่ตีห้า ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะครับ โอ้โห ชั่วโมงครึ่งกว่าจะได้ไป นี่รถบัสมาแล้วนะครับ นี่เป็นรถบัสที่จะขึ้นไปบนอุทยานนะครับ เพราะว่าอ่ารถส่วนตัวไม่สามารถขึ้นได้เนาะ
荷物前に抱えておいてくださいね。すいません、ご協力お願いします。
อ่า はいอ๋อครับ จะรอเอา คิว อาร์โค้ดให้นะครับ เพราะว่าผมซื้อตั๋วออนไลน์มาごにんです。
何名？
ごにん。
はい。
はい、いいですか。
はい、はい、いいですよ。
はい。
はい、ご名様。はい、どうぞ。はい、ご名様。
ตรงนี้นะครับ โรปเวย์ตรงนี้นะครับ มีชื่อว่าโคมังะเนี่ยโรปเวย์นะครับ ที่สถานีชีราบิไรเอกินั่นเองมาขึ้นตรงนี้
でお願いします。いいですね。
はい。ごにんで。
ごにんですね。
そうです。
はい、どうぞお進みください。いち、に、さん、よん。
はい。ตื่นเต้นตื่นเต้น น่าจะเริ่มร้อนแล้วครับบรรยากาศ แต่ว่าที่เช็คอุณหภูมิเมื่อกี้นะ ผมเช็คเมื่อกี้ก็คือ ยี่สิบ องศาแล้วเนี่ย ตอนนี้โรปเวย์ก็มาแล้วนะครับ เราต้องเอาต่อไปด้านหน้าเนาะ เพราะว่าคนอื่นเขาจะได้แบบขึ้นได้เยอะที่สุดไงแคบพอสมควรคือตอนที่ขึ้นมาอยากจะถ่ายแบบวิวให้ทุกคนได้ดูนะ แต่ว่าถ่ายไม่ได้เลย เพราะว่าเคลื่อนไหวไม่ได้เลย เพราะคนเยอะมาก คือบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ขึ้นมาด้านบนนี้ บรรยากาศของวันนี้สูงสุดประมาณ สามสิบสาม องศานะครับ แต่ว่าขึ้นมาวันนี้ ยี่สิบ กว่าองศาเลยนะ นี่นะครับ เส้นทางที่เราจะเดินป่ากันวันนี้ น่าจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งนะครับ ในตรงนี้นะครับ เราก็จะเดินขึ้นไปบนยอดสุดเลยนะครับ เราจะมีจุดชมวิวสวยมาก โอ้โห ทุกคน ออกมาคือแบบ ทุกคนดูดิครับ ออกมาแบบสวยมาก นั่นแหละครับ คือเส้นทางที่เราจะเดินไปเห็นไหม มันจะเป็นเส้นทางเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ด้านบนสุดถึงนู่น เราจะไปบนนู้นกันนะครับ
การเดินทางมาหุบเขาเซนโจสกิ เราต้องนั่งรถบัสเพื่อขึ้นมาบนอุทยาน และต่อโรปเวย์มาลงที่สถานีเซนโจสกิได้เลย สถานีต่อรถบัสมีอยู่หลายจุด อย่างเช่นโคมางาเนะ Station หรือจุดที่ผมนั่งขึ้นมาสกาโนได Station แล้วมาลงที่สถานีชิราบิไร Station เพื่อขึ้นโรปเวย์มาลงที่เซนโจสกิ รถยนต์ส่วนตัวไม่สามารถขับขึ้นมาบนอุทยานได้ เราต้องต่อรถบัสและต่อโรปเวย์เท่านั้น ส่วนค่าบริการก็จะขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เราไป วันธรรมดาก็จะถูกหน่อย ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าเฉลี่ยแล้วไม่เกิน ห้าพัน เยน
เป้าหมายเราเห็นเสื้อแดงอยู่ตรงนู้นไหม
ว้าวที่มันวิ่งไปข้างบนนะ เออ
ไม่ก็ขึ้นไปสุดนู่นให้ได้
เออ เรามีโอนิกิรินะครับ มานั่งกินชมวิวบรรยากาศก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ต้องเติมพลังก่อนเพราะว่ามันต้องเหนื่อยแน่เลยดูจากบรรยากาศแล้ว อืมบรรยากาศดีมากนะครับ ได้เวลาปีนเขาแล้วนะครับ เติมพลังเต็มท้องแล้ว อันนี้นะครับเป็นจุดแรกนะครับ เห็นไหม เมื่อกี้นะครับผมไปนั่งกินข้าวอยู่นะ แล้วก็ชมวิวตรงนู้นนะครับ คือขึ้นมาล้อเวย์แล้วก็จะเจอมุมวิวตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมาสามารถมาชมวิวตรงนี้ก่อนได้นะครับ แล้วก็เดินมาฝั่งนี้ อันนี้เป็นศาลเจ้านะครับ บนยอดบนล้อเวย์ตรงนี้นะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่จะไปอีกภูเขาอีกลูกนึงใช้เส้นทางนี้ได้นั่นเองนะครับ แต่วันนี้เราจะไปเส้นทางนี้กัน หมอกเริ่มมาแล้วนะ ไป พร้อมยัง แต่บอกเลยนะครับว่ามองไปมุมไหน ก็สวยไปหมดเลยนะครับ ดูดิ เห็นไหมผมเดินออกมาแป๊บเดียวนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็คือชมวิวแค่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะมันอยู่ไกลมากๆเลย
หุบเขาเซนโจจิกิ แค่เดินออกมาจากโรปเวย์ก็สามารถดื่มด่ำกับธรรมชาติที่โคตรสวยแบบนี้ได้แล้ว โดยยังไม่ต้องเดินปีนเขาเลย แต่ถ้าใครชอบความท้าทายแล้วก็ต้องไปเดินปีนเขากันดู
ชันแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูตอนนี้คนเยอะมากนะครับดูดิ คนเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าด้านบนเหมือนมองจะลง น่าจะล่มด้วย ตรงนี้แดดส่องถึงหน่อย แล้วก็จะมีสะพานด้านบนด้วย ดูบรรยากาศตรงนี้ดีด้านหลัง คนเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่ว่าเส้นทางนะครับ มันค่อนข้างที่จะไม่ได้ไกลมาก แต่ว่ามันชันมากๆเลยนะครับ มันก็จะทำให้เราเหนื่อยง่าย แล้วเราก็ต้องหยุดสลับให้คนลงคนขึ้นไปนะครับ เพราะว่าทางมันค่อนข้างที่จะแคบ แต่ว่าบอกเลยว่าธรรมชาติสวยมาก สวยจริงๆเลย คนเยอะมาก ประเด็นคือคนเยอะสุดๆเลย เราใกล้จะถึงยอดนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ ก็จะมีเส้นทางที่เดินง่ายบ้างยากบ้างนะครับ แต่ว่าบริเวณยอดๆนะครับ เขาจะทำให้นักท่องเที่ยวเดินง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันอันตราย คือถ้าล้มเนี่ยอันตรายมากๆ เราต้องคอยหลบสลับกันนะครับ ขึ้นลงให้เขาลงให้เขาขึ้น โอ้ ตรงนี้สวยมาก ไม่รู้กล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหมอกบัง สวยมาก โอ้โห ตรงนี้สวยมาก ดูดิครับ หมอกไปแล้วนิดนึง มุมนี้ดิสวยมาก เห็นไหม นี่นะครับ กำลังใกล้จะถึงยอดแล้วนะครับ เส้นทางแถวยอดบนบนด้านบนนะครับ มันก็จะเดินได้ง่ายหน่อย เพราะว่าเขาทำเส้นทางไว้เราเดินแล้ว เพราะว่าคือถ้าล่วงลงไปเนี่ยอันตรายมาก แต่มุมตรงนี้ด้วย สวยสุดๆเลย แต่ว่าคิดหนักเรื่องเรื่องลง ขึ้นว่าเหนื่อยแล้วนะ ลงน่าจะเหนื่อยกว่าเยอะเลย แต่สวยจริง จะถึงยอดแล้ว เส้นชัยเราอยู่ไม่ไกลจุดชมวิวด้านบนนี้นะครับ เรียกว่าโนริโกชินะครับ เป็นจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นวิวด้านล่างได้ด้วย แต่ว่าผมคิดว่าด้านบนน่าจะสวยกว่านี้นะ เราลองมาดูกัน แต่วันนี้น่าจะสลับเมฆหมอกกับแดดทั้งวันนะ ผมคิดว่า เนี่ยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว คือที่แรกอะ ผมกะว่าใส่ขายาวมาแต่ว่าดูบรรยากาศช่วงหน้าร้อนญี่ปุ่นแล้วมันร้อนมาก ก็เลยใส่ขาสั้นมา แต่วันนี้ บรรยากาศเย็นเฉยเลย ยี่สิบสอง องศา ปกติแล้วก็ไปต่างจากไทยนะครับ บรรยากาศประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศา ภูเขาลูกนี้นะครับอยู่ที่เมืองคิโซะจังหวัด Nagano นั่นเองนะครับ ถึงแล้วนะครับ ซันโจ บนยอด โนริโกชิ ฮ่า ตอนนี้เหนื่อย โอ้โหบนนู้นก็สูงไปได้หมดเลยนะ ผมต้องไปให้ได้ โอ้โหบนนู้นก็ไปได้ สวยมาก
เส้นทางจากล้อเวย์มาถึงจุดบนยอดจุดแรกระยะทางแค่ หนึ่ง กิโลเมตร แต่ว่าใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที ภูเขาเซนโจจิกิเราสามารถเลือกเส้นทางเดินป่าปีนเขาได้ตั้งแต่ระดับเริ่มต้น ระดับกลาง แล้วก็ระดับ advance หรือว่ายากมากๆนั่นเอง
ผมอยากหาแบบเงี่ยงหินที่มันยื่นออกมานะครับ ไม่รู้ว่า อยู่ตรงไหน น่าจะเป็น staff ถามเขาดีกว่าすいません、スタッフでちょっと聞いてもいいですか？ここってどこにありますか？
ああ、これはね、
はい。
この宝剣岳って言うんですけど、この宝剣岳登った裏なんですよ。
はい。ああ、結構遠いですか？
映え狙い。遠いっていうかめっちゃ危ないよ。
ああ、
そこ本当危ないからね。
はい。
うん、よく行くなと思って。
わかりました。ตรงนี้มีเหมือนเป็น center บริการด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง มันมี soft cream ไอติมให้กินด้วย เข้าไปดูกัน ให้อารมณ์เหมือนร้านสะดวกซื้ออะ อ๋อ ร้านสะดวกซื้ออะไรพวกนี้นี่ครับเนี่ยป้าย soft cream นะครับห้าร้อยเยนตัวนี้ อ่ะให้ อ๋อตัวนี้ นี่ soft cream สวยจริงดูดิ เห็นไหม สวยมาก อันนั้นตรงที่ผมไปกินไอติมเมื่อกี้นะ แล้วผมจะเดินขึ้นไปตรงนู้น แต่ว่าเดี๋ยวมาดูมุมนี้ก่อน ดูวิวฝั่งนี้ก่อนว่าเส้นทางจะ อันตรายขนาดไหนนะ เพราะว่าเขาบอกว่าฝั่งที่ผมกำลังจะเดินไปเนี่ย เส้นทางค่อนข้างที่อันตรายมาก จริงเปล่า สวยจริงเปล่า โอ้ สวยมาก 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 โอ้บรรยากาศดีมากเลย
恐怖感が。
อ่าはい
山頂まではなんとか行けると思う。特に荷物あって向こうへ抜けるのはちょっと厳しいか。
ลองถามเขาดูนะครับ เขาบอกว่าคือถ้าเรามีของสัมภาระเยอะไปถึงยอดฝั่งนู้นน่ะไปได้ แต่ว่าค่อนข้างที่จะอันตราย
จุดที่สอง ยอดเขาโฮเกนทาเกะ มีความสูงอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เมตร ผมขึ้นไม่ได้เท่านี้นะครับ เพราะว่าไปต่อไม่ได้ เพราะว่าอันตรายมากๆเลยนะครับ เสียดายเราไม่ได้ไปชมวิวตรงนั้น
ทีแรกผมว่าจะพาทุกคนไป ชมบรรยากาศปีนเขาด้านนู้นนะครับ แต่ว่า ต้องยอมแพ้เลยว่าสูงและอันตรายมากนะครับ เราต้องไปตรงนู้น ไปเชียร์ตรงนู้นให้ได้ แต่บรรยากาศเริ่มร้อนแล้วอ่ะ ถึงยอดแล้วนะครับ จุดชมวิวตรงนี้นะครับ เรียกว่ายอดนะครับ นากาตาเกะนั่นเองนะครับ เพราะตรงนี้สามารถแคมปิ้งได้ด้วยนะครับ มีป้ายเขียนด้วยว่าเราสามารถมาแคมปิ้งได้ นี่ จุดแคมปิ้ง ผมว่ามันต้องมี พื้นที่โล่งๆให้ตั้งแคมป์ได้นะครับ เพราะตรงนี้ น่าจะตั้งแคมป์ไม่ได้ บนยอดภูเขา นากาตาเกะ สองพัน เก้าร้อยยี่สิบห้า เมตร จากน้ำทะเลนะครับ สูงมาก นี่นะครับ จุดแคมปิ้งเราไปแล้ว นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ผมว่าถ้าสมมติว่าเวลาถ้า ใครมาแคมปิ้งนะครับ แล้วมีเต็นท์แบบ กางเยอะๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสวยมากเลยตรงนี้ นี่ขนาดตรงนี้มองลงไปยังสวยเลย เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวตรงจุดนู้นนะครับ สวยมากดูดิ ตรงนี้เป็นจุดแคมปิ้งนะครับ สามารถมาแคมปิ้งได้ นั่นเอง น่าจะมีเต็นท์ให้เช่าด้วยหรือเปล่า ผมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันห่ออะไรมา
ห่อลูกชิ้น ห่อกะเพราผัดกะเพรา
โอ้โห น่ากินวะ บูดได้ยังดูก่อน บูดไหม ไม่บูดเนาะ ฝั่งตรงนี้นะครับ มันจะเป็นจุดแคมปิ้งนะครับ แต่ผมพาไปดู ผมว่าวิวสวยมากๆเลยนะครับ ยิ่งสมมุติว่าพระอาทิตย์ตก ตอนเย็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าไปนะครับ ผมว่าสวยมากเลย ดูวิวตรงนี้ดิ สวยมากแจ้งว่าจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับ แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะแคบนะครับ สำหรับคนที่ไปเช่าเต็นท์แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ สำหรับการตั้งเต็นท์แล้วก็มีอาหารคอยบริการด้วย ขากลับนะครับ เรากลับอีกฝั่งหนึ่งกัน เดินไปฝั่งนี้บ้างนะครับ ชมบรรยากาศ ตอนนี้หมอกกำลังมานะครับ เย็นมากเลย ผมว่าดีนะช่วงแบบนี้ ไม่ร้อนไง รู้สึกว่าน่าจะเดินง่ายกว่าตรงนั้นนะ เพราะตอนนั้นมันชันมากๆเลยนะครับ เพราะมันขึ้นไปบนยอดนะครับ ตรงนี้เดินง่ายกว่า บรรยากาศดีมากเลย ปู๊ <laughs> ทุกคนดูตรงนี้นะครับ พอข้ามจากตรงนี้ไปนะครับ สวยมาก สุดๆเลย โอ้ สวยมาก ผมว่าเส้นทางอาจจะว่าดูอันตรายนะ แต่ว่า เดินง่ายนะครับ ไม่ได้แบบว่าเสียวขนาดนั้นนะครับ เพราะมันก็จะมีเชือก ให้เราเดินตามอยู่นะ เจอด่านหินแล้วครับ มันชันจะต้องขึ้นไปตรงนี้ จะขึ้นไป <laughs>
เส้นทางนี้นะครับที่แรกผมบอกว่าเดินง่ายใช่ไหมครับ แต่ว่าพอไปถึงจุดที่มันหินมากๆนะครับ เพราะว่าโหมันอันตรายมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามือนึงผมต้องถือกล้อง แล้วก็มือนึงผมต้องปีนป่ายขึ้นไปบนก้อนหินนะครับ ซึ่งมันก้อนใหญ่มากๆ แล้วก็มันจะมีก้อนเล็กๆบางช่วงทำให้เราลื่นได้เลยนะครับ คือผมต้องค่อยๆไต่ค่อยๆจับหินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่พอเราผ่านจุดนี้ไปได้นะครับผมรู้สึกว่าท้าทายแล้วก็วิวสวยมากๆเลยนะครับ คุ้มค่าการที่เรามานะครับ
ถ้าชันกว่านี้ โอ้ตรงนี้สวยมาก
เส้นทางฝั่งนี้นะครับหมอกลงหนามากๆเลยนะครับ บางช่วงนะครับไม่สามารถมองเห็นได้เลยนะครับ แต่ก็ยังพอเดินต่อไปได้ครับ
ในที่สุดเราก็ผ่านจุดตรงนั้นมาได้นะครับ ทางที่ผม และนี้เราจะเป็นขากลับลงไปที่ล้อเวย์แล้วนะครับ ขากลับผมว่าโชคดีนะครับ ฟ้าเปิด เพราะตอนขึ้นหมอกแบบแทบจะมองไม่เห็นเลย อันนั้นคือตรงที่ผมขึ้นล้อเวย์มาเมื่อเช้านะครับ เราลงไปตรงนั้นแหละ
ช่วงขากลับนะครับ รู้สึกว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าฟ้าเปิดทำให้เห็นวิวได้ทั่วเลยนะครับ ตอนขึ้นมาหมอกลงหนามาก
โอ้โหขาลงสวยมากนะครับ ฟ้าเปิดดูมุมนี้ดิ มองเห็นด้านล่างเลยสวยมาก เราใกล้ที่จะถึงจุดหมายแล้วโอ้นะครับ กระเช้าโรเวย์ แต่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ คนขึ้นเยอะนะครับมันแคบมากๆเลย ขาลงผมว่ามันให้ได้อารมณ์ไปแบบหนึ่งนะครับ อารมณ์เสียวมากกว่าตอนขึ้น เพราะว่าเรามองเห็นด้านล่างแบบชันมากๆเลยนะครับตอนขาลงเนี่ยเรามองเห็นด้านล่างสุดไง ตอนขึ้นเรามองแค่ยอดใช่ไหมเราต้องต่อคิวเพื่อรอขึ้นลิฟต์นะครับ เพราะว่าคนเยอะมากนะครับเขาก็ให้หมายเลขแบบนี้มา ของเราน่าจะอยู่ บ่ายสองเท่าไหร่ ของเราได้ห้าร้อยสี่สิบหกนะครับคือตรงนี้ น่าจะ อยู่ในรอบนี้นะครับ ก็คือบ่ายสองสี่สิบหก ตอนนี้กี่โมงบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่ง รออีกหนึ่งชั่วโมง ไปไปนั่งพักโอ้กว่าจะได้ขึ้นลิฟต์นะครับ รอเป็นชั่วโมงเลย ใครที่มาเที่ยวช่วงคนเยอะแบบนี้นะครับผมว่าให้เช็ครอบรถบัสดีๆนะเพราะว่ากลัวกลับไม่ทันเนาะ
奥の方一歩ずつ進めていただきますようお願いいたします。
本日は中アルプス駒ヶ岳ロープウェイをご利用いただきまして、誠にありがとうございます。
ใช้เวลาประมาณเก้านาทีนะครับในการนั่งรอเวย์ลงมานะครับเราต้องไปรอรถบัสอีกแล้ว
ありがとうございます。お足元お気をつけ
วันนี้เป็นอะไรที่โคตรสนุกแล้วก็ธรรมชาติสวยมากเลยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นแบบว่า สถานที่ท็อปๆของจังหวัด Nagano เลยนะครับ ผมแนะนำเลยที่นี่นะครับ สวยรองจากคามิโคจิเลยนะครับยังไงก็นะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืม ฝากเป็นกำลังใจไว้ผมด้วยนะครับ ด้วยการกด subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจในการตามคลิปต่อไปไว้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ จากนั้นตอนนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย